สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ
จองนั่นก็ถอยมาหกล้อถอยมาแล้วนั่น
วัดจังได อีแจมสิส่วนเขาบ้านมันบ่ไปอยู่เดี๋ยวนี้ ก็บ่ฮู้จักติ เขาส่วนเขาบ้านบ่ไปเนาะ
ไผส่วนไผไผส่วนไผ
บักนี่เมียส่วนไปนอนเฮียน
ไผเมียมัน
มันเดียย่างไปยินเสียงเลี้ยงเลย
เลี้ยงคือหยัง
ขี้
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับ เดินทางไกลกับมือนี่ครับ600 200 267 โล
เจ้าอยู่ตัวเลขดิ เจ้าอยู่ตัวเลขดิ
267 โลนี่จับเข็มไม่มากมือนี่
บ่เจ้าอยู่ตัวเลขดิเจ้าอย่าหัวก้อยยัน
มือใครอยู่มือมาไกลมือ50 60บ่
แม่นี่แล้ว60รับไปเนี่ย
บ่ไม่ไปทางไหน
จะลองออกทางไงเมื่อกี้
เออว่าไหนมึงนี่เขาว่านี่เขาว่าไปนี่ไปนี่ไปนี่ละ
เนี่ยหลังอีกคนว่าไปนี่50กว่าโล
เออกระโคกรัดป้าเขาไปเนี่ยเฮ้ยหน่อยเนี่ย
เออเดี๋ยวไอ้สั้นเราเดี๋ยวไอ้สั้นเราเคยบูอยู่ ฮะ
บ่ได้บู
เออเนี่ย
บ่ได้บูละไม่ได้ว่าเนี่ย
บ่มาทางดีอยู่เนี่ยหลังนี้มาทางดี
เอ้าบูวันเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปนั่งรถมาสองคันแหละ มาเลย
โอ้ฮอดได้แล้ว ฮอดได้แล้ว
โอ้
รถเกี่ยว ลงไหนอ่ะ
ครับพี่น้อง FC เพิ่นบ่เคยเห็นไงเพิ่นมาเบิ่งครับนี่ครับ เอาแต่ว่าฤดูกาลนี้มาหลายเที่ยวด้วยครับพี่น้องอำเภอเบญจลักษ์นี่มาครั้งที่3ครั้งที่4น่าจะครั้งที่4นะครับ อำเภอเบญจลักษ์นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาที่ว่าการอำเภอกับมาครับ อยู่ไสเนี่ยบ่ครับ4ครั้งนี้แหละครับสำหรับ อำเภอเบญจลักษ์ครับพี่น้อง โอ้ FC ของแท้เลยครับเนี่ยโอ้ยมาลังหาเลยเออเอาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายตาบอกว่าน่ะ
โอ้ครับผมไทยถ้ำครับโอ้ FC ตัวจริงตัวเนี่ย เต้นกองไว้กองไว้แล้วก็เมียแล้วก็นอนตื่นขึ้นมายังเต้นไม่เนาะ
แต่มาก็นอนเลย
โอ้มีหมองนอนดีแล้วอิงใส่กันแท่หน้าเลย
อิงแต่กันแท่หน้าเลย
โอ้ครับผมครับผมกินเขากินปลาไปแหละกินเขากินน้ำกันเด้อ เออเออเออครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ครับผม เอาพี่น้อง มีแนวอยู่สู่บ้านแล้วครับ เข้ามานี่แม่ อยู่ในเสานี่มันยังบ่ดังแห้งถ้าอยู่นอกเสามันดังแห้งแม่
มันบ่ล่มดอก
มันบ่ลมนี่มันก็ไม่ขาครับครับสี่มุมมัน
บ่แม่นมันค่อยล่มล่ะค่ะ
<laughs> อันมัน
มีเปอร์เซ็นต์มันค่อยล่มเหรอแล้วว่า
อันมันแค่ลมมันมือนั่นฝนตกเมื่อขึ้น
อันนี้ก็ย่าน
<laughs> เมื่อฝนตกวันนี้มันไม่เล่นงานยกเลิกครับเพิ่นปล่อยลมมันลมมันพายุเข้าไหมพายุเข้าที่ว่าอยู่อันนั้นครับ ครับรถออกบ่ได้เอียงออกบ่ได้หมดเลยครับพายุยกงานยกเลิกเลยเหมือนมันลมครับ
เอาบ่เป็นหยัง อยู่นี่หมอบอก
นี่ก็ได้แม่พอดีครับนี่ครับ นี่กลางๆนี่ ตอนมันสิออกยากแน่หั่นล่ะ ฮะ คันผมมากันนี่แล้วครับเนี่ย
สาดมา
ฮะ
ยายแม่เพิ่นว่าเพิ่นปูไว้แล้วจักปูหมองไหนบ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่นปูสี่ผืน
เออ
หมองไหนหรือใกล้ๆนั่น
อยู่นี่แม่กะลาก็สี่ผืนนะแม่เนาะ
เว้ยสี่ผืนมันอัน
เอาครับพี่น้องทุกคนตั้งเร่งมือเต็มที่ครับเพราะว่า ก็จะได้ตั้งไว้ที่กับ3 โมงกว่าครับพี่น้อง โอ้ FC มาปูเสือปูสาดเต็มไปหมดแล้วครับ เอา ปูใส่ได้ครับแต่ปูใส่ขวยหมดแดง
เขาอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาบ่อยากกันปูสาดเพิ่นบ่ลำที่เมื่อ
อยู่กลางๆก็ดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งมันออกยากครับ บ่มาดอกแม่เพิ่นบ้าไว้แล้วครับ <laughs> เอาพี่น้อง FC ร่างแตกบ้านออกมาครับ กำลังแตกบ้านออกมาปูเสื้อปูสาดพี่น้อง อ๋อ
ใส่หมดก็มีล่ะหมด หมดมันย่านเฮามันหนีแล้ว
แป้งมาห้วยมันก็นี้แหละครับนี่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 ครับนี่นี่
ก็สร้างมันมองหันมันย่านมันก็ดี
LED เขาก็เร่งมือใหม่เร่งใหม่เร่งมือเต็มที่ครับ อ่ะ2 นาทีครับ2 นาที เอาคุณจำให้ก็ได้ครับ ผมมีส่วนร่วมอยู่ครับเอาไปยังเอา ทีมงาน LED เฮาครับ
เขาก็บอกต่ำๆกัน ต่ำๆต่อกันอยู่ เย้ โอ้ เอา
เนี่ยพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไข่ใบบักกูด ใบบักนาวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บอกตัวนี้ก่อน สองอันนี่
สองอัน
เอา ขอบคุณครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ พี่งานครับพี่น้อง